แม่ต้องจับแบบนี้ให้ได้
พาสปอร์ตปั๊มให้ครบ10จุดนะครับทางออกมีของที่ระลึกให้นะครับ
ไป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 ให้เจ๊ถืออันนึง ทางนี้ไปทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ซ้าย
อย่าเพิ่งนะก็แล้วก็รอก่อนนะขอดูก่อนเข้าทางไหนเข้าทางนี้เราจะเอาอันนี้ก่อนอีกัวน่านี่อีกัวน่าตามมา สีมานี่มานี่มานี่ โอ้เต็มเลยเห็นไหม
อีกัวน่า
อันนี้เราคือเราไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยตอนนี้เราอยู่ที่เขาวงกต
ที่เขาวงกตจีซีคอนครับอีกัวน่า
ว้าว
เราว่าอีกัวน่าตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงจุดปั๊ม
มีต้นอีกัวน่า
ที่ปั๊มได้แล้ว
ที่ปั๊มเติม
ถือหน่อย
วันนี้เรานี่
มาเดี๋ยวปั๊มให้ เราก็จะปั๊มอีกัวน่ากันก่อน
ใช่ กด ไป ให้เป็น หัวหน้านะครับ
ต่อไป เราจะไปไหนกันต่อดูก่อน
เราจะไป ไดโนเสาร์
เราจะต้องย้อนกลับมาทางนี้ไปหาเต่า โอเคไหมเราต้องเดินกลับไปก่อน
มา
เราต้องเดินกลับไป
เราต้องเดินกลับไปนะ
ตามมา
เอ้า ตรงนี้ก็มีอ่ะเนี่ยอีกัวน่าหางยาว
เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินมาทางนี้สิดี
งาน The Animal Town นั่นเองค่ะ และงานที่3นะคะที่อยู่ภายใต้
มีจระเข้ด้วย
Corner ของเรานะคะนั่นก็คืองาน
จระเข้
The Jungle Treasure นะคะ
มันต้องขึ้นสะพานถูกไหมอ่ะ
ตามล่าหาสมบัติ ภายในป่าดงดิบนี่นะคะ
ขึ้นเลยมา
ก็เป็นอีกหนึ่งงานแสนสนุกเลยนะคะรวมงานที่แบบเกี่ยวกับการผจญภัย
โอ้ โหสิดีดู
ก็มารอชมกันได้เลยนะคะว่างานจะออกมาเป็นยังไงสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะ และปิดท้ายซีรีส์นะคะ ด้วยความน่ารักของเจ้าสัตว์ exotic นะคะ ในชื่องาน The Arabian Exotic นั่นเองนะคะ
อุ้ยซีดีเจอเต่าแล้วอุ้ย
เตรียมตัวมาสนุกกันได้เลยนะคะ
นี่ไง
แล้วก็เตรียมตัวมาพบกับความน่ารัก exotic ได้นะคะที่ล้วนจะเป็น
อุ้ยเจ๊งู
เออ นี่เดี๋ยวมีที่ปั๊มเลยที่ปั๊ม
ปั๊มด้วย
นี่
ที่ปั๊ม จะไปดูเต่าได้เลยที่ข้างในนั้น ก็จะมีเต่าด้วย
อ่ะซีปั๊มให้เจ้หน่อยปั๊มใส่อันนี้
อีเวนต์นะคะยังไง
เอออีกอันหนึ่งด้วย ปั๊มให้หน่อยนะครับ โอเค ไปได้ มานี่มาเลย
เข้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดูแผนที่ก่อน มานี่มานี่เดินมา ทางนี้ทางนี้ไปไดโนเสาร์กันก่อนเพราะมันใกล้กว่า
ที่ตรงนี้ทางออกนะ
ไม่ใช่
และถ้ามา
อุ้ย
ถูกกว่านะคะ
เอาไม่ไปกา
ไดโนเสาร์เยอะมาก นี่มีที่ปั๊มอีกแล้ว
แล้วเราไปใช้ที่ปั๊มกันเลย
รอด้วยนะรอก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเราดูก่อนว่าเราไปไดโนเสาร์เราอะไรต่อไปอันนี้ไหม
ได้
โอเค
เราจำให้ได้
เดี๋ยวซีดีปั๊มให้นะคะ